มาให้เบิ่งค่ะ ทางใต้ก็จะมีตะปูเด้อค่ะ รองเท้า เราจะใส่รองเท้าสวมที่มีตะปูเด้อค่ะ รองเท้ากับเท้าค่ะ <laughs> รองเท้ากับเท้า ผู้ใดสิมาเอาข่อยเมือบ้านแน่ ข่อยเมือบ่ได้ ข่อยต้องคลานกลับค่ะ เอา ฮึดเข้าไป เดี๋ยวก็ฮอดบ้านแล้วละ ได้ครึ่งทางแล้ว
1ชั่วโมงเต็มๆค่ะ ใช้เวลาเดินจากที่ทำงานค่ะ เหตุเพราะรองเท้ากัดเท้ามื้อเช้านี้ค่ะ ในที่สุดก็ถึงบ้านค่ะ ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ